แพ้แล้วมันต้องมีตัดสินแล้ว
มีตัดสินอีกอ่ะ
ดอยย้ายกลับทีมเดิมนะ
ไอ้ดอยดอย
มาเจอกันน้อง
เดี๋ยวคนเดียวเอาคาบ้านเอาคาบ้าน
ของลูกพ่อฆ่าพ่อไอ้เหี้ย กิดเฮ้ย กิดงงกิดต้องงงเออเฮ้ยกิดตายเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดดติดได้ไงอ่ะโอ้เกิน
ผมว่าตาเนี่ยกิดอ่ะน่าจะเล็งพี่เป็นพิเศษ
โอ้ไอ้กิดมึงก็มานะกูเลยในเวน
เฮ้ย
สักหน่อยปะกิดกิดกูเสียฟิกเลยนะ
เฮียแรงเกิน
กลัวจะแบนอเลเตอร์ดิ
ไม่แบนหรอก
กลัวจะแบนล็อกซี่ด้วยอะดิโอ้กลัวจะแบนวิปด้วยอะดิ
วิปไม่แบนหรอก
อย่าไปด่าเลยครับมองเป็นคอนเทนต์ไปนะอย่าไปด่าอย่าไปด่าตองเลยเอาจริงๆคือถ้าไม่ตองถ่วงไว้มันก็มันก็ยากอยู่เนาะเกมเมื่อกี้เนาะ
ใช่
ก็ต้องถ่วงถ่วงไว้
ทีมนู้นถ้าพูดตรงๆทีมนู้นมันตึงมาก
มันเก่งมันเก่งทุกคนน่ะเออมันเก่งทุกคนเราต้องมีต๋องแบบถ่วงดุลไว้ซึ่งซึ่งนั่นแหละครับมองให้มันเป็นคอนเทนต์อย่าไปด่ามันนะอย่าไปด่ามัน
ใช่ดูดูเอาสนุกดีกว่านะทุกคน
ใช่เวลาผมด่าทุกคนก็ไม่ต้องซ้ำให้ผมด่าคนเดียว
ให้พี่วีเปิดคนเดียว
ใช่ใช่แบบบางคนเกิดทุกคนด่ามันเกิดอยู่ดีมันไปฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยทุกคนจะรู้สึกผิดวันนั้นไม่ได้ สี่แม่งก็ มันก็แรงแหละแต่มันก็มันก็แรงอ่ะแต่มันหลบดูง่ายกว่าลิเลีย
ไม่แต่คิกซี่มันเดี๋ยวนี้มันชนะทางลิกเตอร์ด้วยพี่มัน skill สองมันกันไม่ได้
กิดเล่นคิกซี่งั้นเหรอ เกินไป
อ้าว พี่ต๋องมา off ว่ะ
ยิงไปแล้วยิงไปแล้ว อะไรเป็ดฮะไปฮะ เหี้ยคนปัญญาอ่อนเลย เหี้ยเกือบเล่นกิดนั่งมาสัส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดดติดได้ไงอ่ะโอ้เกินบัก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  ไอ้เหี้ยชิดกำแพงไปโดดติดกำแพงเฉยเลยสัตว์ อะไรของกูวะ ไอ้เหี้ยโคตรปัญญาอ่อนเลย ตายได้ต้องมาก
ผมว่าตาเนี่ยกิจอ่ะน่าจะเล็งพี่เป็นพิเศษ
ระวังหอก เข้าหัวนะ โอ้ไอ้กีดมึงก็มานะกูเลยในเวน
An enemy has been defeated.
อยากได้เฮียแล้วก็เอาไป
Slims at your service.
โอ้ยผมแค่ตายตัวเดียวคุณจะว่าเละได้ไงปะโถ รู้จักสลิมผมน้อยแล้ว
It's me.
เฮ้ยกูจะกดฮิวโอ้ยสัตว์ไอเป็ด หืมว่าอะไร หืมหืม กูเสียฟิกฟรีเลยสัตว์จะกดฮิวหายแล้วไม่มีฟิกไอสัตว์ฟิกโยกเฉย กูกลัวแม่งดักพุ่มนี้ชิบหายเลย
Penny for your thoughts.
ไอ้เหี้ยไม่มีคนคอเกมเลยว่ะเราจะรอดจ้ะ เฮ้ยมันเห็นได้ไงอ่ะ ผมเจ็บผมเจ็บผมลืมว่าผมผมฟาร์มไงปกติผมฟาร์มผมแล้วกด punish ไง
You gotta roll with the punches, son.
ลืมไปลืมตัว มึงกูเล่นฟาร์มทั้งชีวิตไอสัตว์แล้วกูไปเล่นอะไรนะ carry ไอ้กิจหายกูไม่ออกไอสัตว์อ่ะกิจล่างกิจล่าง คอหน่อยดิไอไอเมไอโรมคอเกมด้วย
โอ้โหพี่ผมโดนเยอะว่ะ
Strictly business, nothing personal.
โอ้โหเชี่ยล่างล่างสาม
บนเนี่ยแหละ สองตัว
เออเคกี่ตายพี่กี่ตายกี่ตายพี่เล่นบนได้เล่นบนได้พี่เล่นเล่นบนไม่ก็กลางอ่ะ
บนไม่มีอะไรบนไม่มีอะไร
ไม่พี่วีก็เก็บเก็บเงินเอารวยๆเลยก็ได้
An ally has been defeated.
อืมอืม ไม่เปิดไม่ได้โอ้โหชิบหายไอ้เหี้ย
An enemy has been defeated.
พี่วีเอากลางได้ปะเดี๋ยวผมไปรับบนเอง
โอ้ยเหี้ยโดนแต่ป้อมออกเหอะพาสซีฟกูแม่งไปโดนแม่ง กูไปกบไปต่องปะ สลับก่อนเลยปะ ให้มันงง
ได้ได้หมดเลยพี่
เออให้มันแผนไงให้มันงง
กลัวเราจะงงเองไหมเราไม่งงเองนะหรือว่า
ไม่งงไม่งงมันจะงงไว้แบบเฮ้ยแอดวีลงมาอย่างงี้
Slims at your service.
กิดลงมา ไม่อยู่หรอกนะน้องรัก
An enemy has been defeated.
โอเคสวย
กิดอยู่ล่าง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 กูเคลียร์แล้วล่าง กิดล่าง L ขวาเต็มที่อาจจะมังกรอ่ะมังกรไม่ได้ L ขวาครับมีกิดกับตอง เล่นเปล่าเล่นได้นะเราเยอะมากเลย
เอากลางดิพี่เอากลาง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 เอา ได้กลางก็ถอยเดี๋ยวพี่ไป
เอาปะล่างล่างไอ้ตองเคลียร์อยู่ ไอ้ตองไม่มีอะไรไว้เคลียร์คลิปเสร็จมันก็กลัวมันก็วิ่งหนี
Nothing personal.
พี่บนบนสามบนสามพี่ถ้าพี่กระทืบพี่ต๋องก็พี่ก็ต้อง
ก็ต้องรีบทำใช่ไหม
เอาได้ปะวะ เออ
เกมเรามาดีอีกแล้ววะ มันงงอยู่นะเว้ยมันงงอยู่มันงงเราอยู่
บนมีสิทธิ์แตกนะพี่เพราะว่าเขาอยู่บนสี่ตัวเขาเอา dark พี่
อ่าอ่าอ่า
ไปเขาดักนี่ว่าเชี่ยไม่ได้เอา dark
You gotta roll with the punches, son.
เอาดาร์กปะเราเล่นได้นะ
ไม่พี่ก็ดันกลางมาเลยพี่ผมผมว่าผมน่าจะเคลียร์
เออ ไอ้เหี้ยแต่กูเสียล่างว่ะ
อีกล่างล่างล่าง ล่าง
แม่งกูเอากลางแล้ว กิจไม่ต้องมีป้อม ฟ้ามีด้วยสัตว์ เฮ้ยฟ้ามีเหี้ยช่วยด้วยช่วยด้วยวันเดอร์จะดึง วันเดอร์
ผมยอมตาย
ulti แล้วนะวันเดอร์ ulti แล้วผมได้ผมได้ฟ้า
เดี๋ยวมดอยู่พุ่มขวา ขวา
ไปขวาระวัง
ดึง
มีฟิกตลอดเลยเว้ย
ตีป้อมตีป้อมตีป้อม ตีไม่ทัน ชนเลย
An enemy has been defeated.
อ้อยอยู่ไหนไม่รู้
An ally has been defeated.
โอเคพี่ผม เคลียร์ผมเคลียร์ผมเคลียร์บนได้พี่
เดี๋ยวผมไปเคลียร์ล่าง
พี่ต้องดันอ่ะเลยอ่ะดันไปล่างนี่พี่ไปกระทืบล่างเลยไปกระทืบล่างเลย
วันเดอร์ ulti แล้ววันเดอร์
เพราะบน
ulti แล้ว
ไปเลยพี่กระทืบเลยนั่นน่ะล่างอ่ะ ผมว่าตอนนี้เราไปเราไปกองกลางเยอะพี่พี่น่าจะเล่นกะเล่นล่างเลยดีกว่า
โอเค
Penny for your thoughts.
ล็อกไอ้ตองได้นะ มาเล่นเล่นเล่นนู่นก่อนได้มา ปล่อยตองแม่งบ้าไปกับคีปอันแสนรักมันนะ
ไม่พี่ตอนนี้เราอ่ะเราเล่นตามเขาพี่พี่เคลียร์กลางปุ๊บพี่เคลียร์ล่างแบบเอาเอาล่างให้ได้อ่ะ
Relax! You can totally trust me.
บนเหรอเฮ้ยบนบน ได้ปะวะบนได้ปะวะ เนี่ยพี่ไปพี่ไปล่างเลยพี่ไปล่างเลย
เออเนี่ยนะ ไม่ก็ดักตองนะดักตรงฟ้าเปล่าดัก ดักฟ้าเนี่ยดักฟ้าไอ้กิจมาด้วย
ไม่ทันหรอ
ไม่ถอย
เอาเอาป้อมเนี่ย เพราะว่าตอนนี้กิจน่าจะเล่นแบบว่ายำทีละเลนพี่ตอนนี้เรา เราเกมนำแต่เราไม่ได้ป้อมไง
I'm gonna just pocket this.
พี่มันไม่มีเตี๋ยวนี่ เอาเลยพี่เอาเลย
โอ้ยป้อมยิงกูจัง เป็ดโดนหอกแต่ป้อมแม่งเข้ากูอะ
เฮ้ยสวย ยังไม่โดน อ่ะพี่ถอยมาถอยมาถอยมาเดี๋ยวให้ให้กระดกให้กระโดดกันบนพี่
Your team has destroyed a tower.
Strictly business, nothing personal.
เลเตอร์ไปล่างเลยเร็ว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 พี่พี่กลับบ้านก่อนเดี๋ยวมั้งระวังโดนไอ้เป็ดยิงหัวแตกนะ
เจ็ด
สู้กันอย่างชิง
ใช่
ไอตัวน่าจะยาก
แต่มันเป็น build damage อะ late game โดนอยู่
Onslaught.
ไม่เป็นไรกระชับมิตรโหกิจโดนล็อกแต่ไม่มี
Your team has destroyed a tower.
damage เสริม
ได้พี่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวพี่พี่พี่ลงมาผิดปะ
กูไม่ไหวละเออกูกูกูอยากได้กิจว่ะ
พี่พี่มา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 เฮ้ยมังกรเนี่ยพี่มังกรเนี่ยมังกรมังกรได้ปะเฮ้ยเฮ้ย
ซะหน่อยปะกิจกิจอื้อหือกูเสียฟิกเลยนะ
Team has destroyed a tower.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราเราเราเล่นยากแล้วพี่พี่พี่ยิงได้ปะสวย
Defeated an enemy.
เฮ้ยกลางกลางพี่พี่กลางพี่กลาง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 มามามาผมไปผมไปเอากลางเลยเอากลางเลย
Your team has destroyed a tower.
สวย
You gotta roll with the punches, son.
ผมถอยก่อนนะครับเดี๋ยวพี่วีไปตีไปตี dark กันเลยพี่
เอาป้อมนี้ก่อนเปล่า
เออป้อมป้อมบนกันนะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ตีตี dark เลยพี่ตี dark เลยตี dark เลย
Strictly business, nothing personal.
ม้าเขามีแล้ว
มามามาถ้าถ้าเราเวลาเหลือเราตีนี่ก็ได้พี่อะไรวะไอ้มังกรใหญ่อะ
ม้ามันได้นะ วันเดอร์อยู่คนเดียว
งั้นใส่เลยครับพี่ถอยต้องถอย
โหกิจแม่งยกกูไอ้สัตว์ตะกิจโดนล็อก
ถอยถอยเอ้ยสวยไปเลยสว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 ย
Enemy has been defeated.
ปาหอกไปโดนกิจปะวะ
รอพี่ รอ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 ใจเย็น
Wings out!
พี่ปะพี่เอามังกรเดี๋ยวตีฟรีตีฟรีตีฟรี
รวมตัว At your service.
โอ้ยเหี้ยตีโคตรเบาเลยสัตว์วางจอได้เลย
ชิบหายพี่เขามาแล้วสวยครับไปครับ
มาไหนโอ้ยใจเย็นพ่อหนุ่ม เฮียแรงเกินเคาะทีเดียวหายเลย
ไม่เป็นไร
Dominating.
หลบสวยหลบสวย
สนุกเกิน กูไม่มีมานา
ผมเคี้ยว ถอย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 พี่มีเวลาทุกคนถอยกัน ถ้าเล่นไม่ได้พี่ไม่มีเวลา เฮ้ยเชื่อเชื่อ ใจเย็นพี่น้องครับใจเย็นพี่น้องครับ
ก็ได้อยู่นะ
พี่เอามาพี่ไต่ไต่ไต่ไม่ต้องน้ำต้องน้ำไต่เลยไต่เลยไต่เลย
โอ้โห
เฮ้ย
กระหนก
ไต่หมดไต่หมดไต่หมดพี่พี่โดมา
ไอเป็ดเกิดไอเป็ดเกิด
ไม่เป็นไรพี่เรามีสองเรามีสองเลนพี่เขาต้องเลือกกันเนี่ยเขาเลือกกันเลเตอร์
Enemy double kill.
พี่พี่พี่เอาเอากลาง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 เอาโชว์เลย
Your team has destroyed a tower.
จบได้เลยนะ
เดาปะล่ะ
ล็อกไอเป็ดอ่ะจบเลย
Your team has destroyed a tower.
จบเลยพี่จบเลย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 
คิดจะเติมเกม rov ผมขอแนะนำ add ไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืม add นะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม rov คิดถึงวิสา
เออ
Yes
เอาวะ เอาวะเอาวะ
กระหนกตึงเกิน โอ้ย ไอสัตว์ติดทหารอย่างภาคภูมิใจได้หนู
หลับฝันดีพี่คืนนี้
เหนื่อยเลยเฮียกู สลิมผมเล่นแรมเพจซับเลดดากอนคอครับ ไม่ทำอะไรนะ เกมนี้ต้องชมกระหนกหมกดอยจริงๆ
แล้วผมไหมพี่
สุดยอดโอ้โหพ่อมึง damage ดู damage กูดิโคตรเฮี้ยเลยวะ
พี่ไม่ชมผม
โอ้สุดยอดเลยใจร้าวสุดยอดเลยหนึ่งสองเจ็ดมึงให้กูชมอะไรวะหนึ่งสองเจ็ดอ่ะ
เฮ้ยพี่ผมแบบดันเลนแบบยับเลยนะ
อ๋อโอ้ยเฮียแต่อ้อยมันก็ตึงเกิน เออ
พี่วี ผมจะต้องมาลำชะสักวันหนึ่ง
ชำระ ชำระ
อุ้ย
ยากกว่าไอ้เป็ดน้องรักน้องมันก็คือน้องอยู่วันยังค่ำเลยนะ
ผมอ่ะ อืมกะละแลงตองแตงชอบพรศักดิ์ส่องแสง ผมอ่ะ อืม ไทยหน้าบทสองแสนได้ดอกเบี้ยเป็นของแถม